สามสี่สามและบวกหนึ่งท่องตรงนี้ไว้ในใจท่านท่องไปเลยครับ ต้องฟังครับ ฟังให้เยอะๆฟังให้จบกระบวนการแล้วก็เรื่องของการคิด นะครับ วิธีการคิดเนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะอริยสัจสี่ต้องท่องไว้เลยครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการตั้งคำถาม การตั้งคำถามมันจะนำไปสู่สิ่งที่เราต้องการ คำถามเนี่ยมันมันมันเกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับแล้วมันนำไปสู่การแก้ปัญหา สี่นี่ก็กำแพงสี่ด้าน มนุษย์เราเนี่ยติดกำแพงสี่ด้านนะครับ เกิดมาเนี่ยมันคิดลบเก่งครับ คิดลบนี่เก่งมากจับผิดคนอื่นเนี่ยเก่งโคตรๆเลยครับ แล้วต้องฝึกคิดบวกครับ หาจุดดีให้ได้ในทุกเรื่องครับ มันต้องมีนะจุดจุดดี แล้วก็ต้องไม่คิดแทนนะครับ ไปคิดแทน คนนั้นคิดแทนคนนี้ว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้เขาถือว่าเป็นกำแพงด้านที่สองที่เป็นอุปสรรค ไม่ตัดสินอะไร แบบอารมณ์ชั่ว อารมณ์ชั่ววูบอะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านที่สี่คือว่า อย่าโยนความผิดให้คนอื่นครับ สามสุดท้ายนี่สำคัญมากเลยก็ท่านเรียนหลักสูตรผู้นำเนี่ยสำคัญมาก หนึ่งคือต้องเห็นความรู้ความสามารถของคนให้ได้ สองต้องให้พื้นที่ ให้พื้นที่ในเขาในการทำงานตรงนั้นให้ได้ แล้วสามสุดท้ายของของสามสุดท้ายเนี่ยก็คือขวัญกำลังใจครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้หนึ่งเดียวคืออะไรครับสติครับ ต้องรู้ตลอดตัวเลยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
น้ำท่าไหลคล่องล่องไปตามสาย ชนประทานบ้านค่ายห่วงใยชาวสวนชาวนา เราพร้อมสู้ทน กรมชลท่านส่งเรามา ดูแลพี่ป้านาอา ข้าวปลาทรัพย์สินเพิ่มพูน น้ำท่าไหลคล่องทุกคลองซ้ายขวา ชนประทานอาสา อยากให้ไรนาสมบูรณ์ ขัดข้องเมื่อใด โทรไปจะได้เกื้อกูลดูแลไม่มีสิ้นสูญร่วมแรงใจไฟพัฒนา ชนประทาน คือลูกหลานของท่าน ขอให้ประสานดูแลคู่ครองรักษา ไม่ต้องกังวล ชนประทานจริงใจทุกครา อยากให้ชาวสวนชาวนา น้ำท่ามีใช้เพียงพอ น้ำท่าไหลคล่องทุกคลองคู่สาย ชนประทานบ้านค่ายร่วมใจกับท่านพ่อ พบปะสังสรรค์ นัดชาวบ้านประสานงานต่อ โปรดไว้วางใจเราหนอ เพราะเราคือชน ประทาน น้ำท่าไหลคล่องทุกคลองคู่สาย ชนประธานบ้านค่ายร่วมใจกับท่านพ่อ พบปะสังสรรค์ นัดชาวบ้านประสานงานต่อ โปรดไว้วางใจเราหนอ เพราะเราคือชน ประทาน